<laughs> ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรรถล้มได้เราก็เอาขึ้นได้ครับ
จ่าขึ้นมาได้แล้ว
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวให้น้องๆเอาขึ้นให้ครับ พี
โอ้ย3 แต้มแล้ว
่จับแฮนด์ช่วยจับช่วยจับรถช่วย ช่วยกัน
3 แต้มแล้ววันเนี้ย มานะ
นำแสดงโดย KSR 1000 RR สวิตครับพี่ Exciter โดยเสียกบ ผู้ที่บอกว่าเมียไม่ใช่พี่น้อง
โอ
ไป้ทำไมครับทางนั้นเขาไปทางนู้น ลงไปเลยลงไปเลยลงไปใหม่ลงไปใหม่ ลงไปลงไปลงไป นี่